จากการเปิดเผยตัวเลขการขายรถยนต์ในเมืองไทยเดือนสิงหาคมล่าสุด พบว่าในกลุ่มปิกอัพขนาดหนึ่งตันนั้นส่วนใหญ่มีการเติบโตขึ้นจากปีที่แล้วโดยเฉพาะกระบะ Mazda bt-50 ยอดโตทะลุ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึง Next Gen Ford Ranger ยอดโต เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนโมเดลที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือ Nissan Navara มีการเติบโตเช่นกันแต่น้อยกว่าทุกค่ายคือ สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนยอดสะสมตลอดทั้งปีลดลง หกเปอร์เซ็นต์ และเมื่อดูสถิติการขายในตลาดเมืองไทยทุกเดือนพบว่าในช่วงหลังทำตัวเลขได้เพียง สามถึงสี่ร้อย คันเท่านั้น กระบะ Nissan Navara ถือว่าเป็นปิกอัพที่มีสมรรถนะโดดเด่นเช่นเดียวกับสเปคออปชั่นที่ให้มา หากนับอายุในการทำตลาดของโมเดลกระบะ Navara คือปิกอัพที่มีอายุมากที่สุดในกลุ่มหากไม่นับรวมทาทาซีนอน แต่ถ้ากางไทม์ไลน์ดูแล้วเราจะต้องอยู่กับโฉมนี้ไปอีกสักพักนะครับ เนื่องจากการจับมือพัฒนากระบะใหม่กับมิตซูบิชิค่ายเพชรสามเม็ดจะมีการเปิดตัวก่อนนะครับ All New Nissan Navara จึงจะตามมาในภายหลัง เรียกได้ว่ารุ่นปัจจุบันเปิดตัวก่อนใครแต่เปลี่ยนโฉมช้ากว่าใครเช่นกัน อาจจะด้วยเหตุผลนี้ส่วนหนึ่งที่ส่งผลให้ยอดขายในตลาดเมืองไทยทำได้ไม่มากนัก เนื่องจากมีตัวเลือกในตลาดที่สดใหม่กว่า รวมถึงความสง่างามของรุ่นยกสูงที่ทำได้ดีกว่าโดยก่อนหน้านี้ Navara Caliber จะมีความสูงน้อยกว่าค่ายอื่นนะครับ แต่หลังจากการปรับโฉม Minor Change มีการยกสูงเพิ่มมากขึ้นแม้แผ่นแหนบจะอยู่ใต้เพลาเช่นเดิมก็ตามแต่นั่นอาจจะยังไม่พอต่อการแข่งขันหรือไม่ หากเทียบยอดขายสะสมตลอดทั้งปีคือเดือนมกราคมถึงเดือนสิงหาคม ค่ายข้างเคียงอย่างมิตซูบิชิถือว่าทำได้ดีกว่ามากเลยนะครับและยิ่งไปเทียบกับปิกอัพอเมริกันอย่าง Ford Ranger ยิ่งเห็นความแตกต่างในส่วนยอดขายมากขึ้น กลายเป็นว่ากระบะนิสสันในยุคปัจจุบันคู่แข่งที่แท้จริงกลายเป็นค่ายรถจากแดนมังกรอย่าง เอ็ม จี Extender ไปซะแล้ว ไม่เพียงแค่โมเดลกระบะเท่านั้นที่นิสสันเจอกับสถานการณ์แบบนี้ พี พี วี อย่างนิสสันเทอร่าก็ไม่เป็นที่นิยมนับตั้งแต่การแนะนำสู่ตลาดครั้งแรกจนมาถึงการปรับโฉม Minor Change ถึงจะเริ่มเห็นตัวเลขการขายที่ดีขึ้นมาบ้างนะครับแต่ถ้าเทียบค่ายอื่นก็ยังคงห่างกันมากอยู่ดี สิ่งนี้จึงทำให้เกิดคำถามที่ว่าในโฉมถัดไปของกระบะนาวาร่าและเทอร่าจะถูกออกแบบพัฒนาออกมาเช่นไรเพื่อลบจุดด้อยในโฉมปัจจุบันและเพิ่มจุดเด่นที่เหนือกว่าคู่แข่ง อย่างที่เราเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้ว่านิสสันมีสิทธิ์ที่จะใส่เทคโนโลยี e-Power ลงในกระบะนาวาร่าโฉมถัดไป หากเกิดขึ้นจริงจะถือว่าเป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจมากเลยนะครับ และทุกคนอยากเห็นอะไรในโฉมใหม่ของนิสสันคอมเมนต์แสดงความเห็นกันได้เลยนะครับ